สารันทรเสิร์ฟครับ เสิร์ฟมาที่นีมา ยกมานีมาตีติดบล็อกชัย โอ้ยบอลสองไม่มีคนเล่นอีกแล้วครับทางอินเดียครับ เป็น set point และ match point ของทีมไทยครับ นี่มา เสิร์ฟมาที่ดนพรยกมาดนพรตีลูกนี้ลงไปครับไทยชนะครับ ไทยเอาชนะไปในเซตที่ห้าครับสิบห้าต่อสิบสามคะแนนนะครับ นี่ครับโอ้โหความดีใจของกองเชียร์แล้วก็นักกีฬาอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีของเรานะครับ ฝ่าฟันอุปสรรคจนเอาชนะมาได้ก็สรุปการแข่งขันในเกมนี้ไทยเก็บชัยชนะห้านัดรวดครับ
Set.